ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอไม้เลยครับ มีแต่น้ำกับน้ำแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำอีกทีนึงฮะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ
นะครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะอุดตันได้ไหมครับเนี่ย
อุดได้ครับต้องมีดินอุดครับ
เราสามารถอุดได้ เราต้องมีความสามารถพอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุปสรรคนั้นผ่านไปได้ยากนะเมื่อผ่านพ้นไปได้แล้วเราจะสบายนะฮะ
ครับผม ตอนนี้ผมก็สบายแล้วนะฮะ แต่ในเมื่อมีใครไม่รู้ครับเป็นอาเบะนะฮะอยู่ข้างหลังผม อ๋อ เขาชื่อจิมมี่คาราเบโลนะเป็นผู้สังเกตการณ์ผม
ใช่ผมเป็นพระเจ้านะเฮ้ยคุณมองไม่เห็นผมดิทำไมคุณมองเห็นผมได้
โอเค ผมสามารถเห็นคุณแล้วนะฮะตอนนี้
แป๊บหนึ่งนะโอเค
ผมมีท่อนอยู่อันหนึ่ง
ไอเชี่ยมึงหายไปเลยอีกแล้ว
ผมสามารถที่จะ
เราเจอแล้ว
โอ้ ยากขึ้นแล้วครับตอนนี้
จิมมี่คาราเบลโลเอ้ย
เดี๋ยวผมขอเก็บท็อตก่อนครับ
สตีฟ สตีฟ
ครับ
สว่างแล้ว
สว่างแล้วกูก็ไม่สนนะครับ กูจะขุดต่อไป
เชี่ย
โอเคครับ ในเมื่อเราเจอทางออกแล้ว เราไม่รีรอที่จะเดินเข้าไปหาทางออกนะฮะ
อือฮึ
แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับ เครื่องผมค้างครับ
<laughs>
แป๊บนึงครับ โอเคขอโทษนะครับ
ครับ
ใน มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ
โอเคครับ
เราสามารถที่ออกมาได้แล้วครับ โอเค
แมงมุมฉกทันทีแล้วเมื่อออก
โอเค เราเจอกับแมงมุมตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้โผล่มาจากไหนนะ ทั้งที่เมื่อกี้ไม่มีนะฮะ อย่าไปสนใจครับ ตอนนี้เรามีแอปเปิลอยู่6อัน ดอกไม้อยู่2อัน หินอยู่ เอ้ย ดิน38 ทราย5 แล้วก็ถังน้ำกากาก
เอ๊ะ
1อัน
ทรายเหรอ
แล้วก็
ทรายคอแทนเหรอ
นะครับ โอเค เราตักน้ำไปก่อนนะครับ เผื่อที่เราจะ นี่ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ขุดไม้ต่อไป
เฮ้ยทรายนี่มันทรายคอแทนเหรอ
ใส่ข้าวแทนครับ
อ๋อ4 5 30 60เหรอ
ใช่ครับ
อืม
นี่ผมอุตส่าห์เล่นมุกให้คุณแล้วนะครับเนี่ย
เออขอบคุณครับ ขอบคุณด้วย
โอเคครับ เราก็ตัดไม้ต่อไปนะครับ ตัดไม้ต่อไป ตัดไม้ต่อไปตัดทำไมก็ไม่รู้
ชีวิต ชีวิตของสตีฟนี่มันอาภัพดีเนาะ
เราต้องมีชีวิตรอดเอาต่อไปให้ได้ครับ
อ๋อครับ
นี่คือสัจจะของผม เสร็จแล้วเราก็ได้ เศษไม้มานะฮะ จากนั้นก็เอา
เอาชิบหาย
กล่องครับ กล่องคราฟนะฮะ นี่เขาเรียกว่ากล่องคราฟ เป็นกล่องผู้ชายนะ เพราะมันคราฟนะฮะ โอเค
ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะวางไว้ตรงนี้นะฮะ
เฮ้ยสตีฟ
ครับ
นายล่องหนอีกแล้วอ่ะ
โอเคครับ เราอย่าไปสนใจนะครับ ล่องหนก็คือล่องหนนะ ตอนนี้
เชี่ย เฮ้ย
ผมสามารถที่จะมี
ผู้ชมด่าแล้ว
กล่อง คุณผู้ชมเหรอ
เออคุณผู้ชม
อ๋อต้องขอโทษด้วยครับ โอเคครับ งั้นคุณเอานมมาให้ผมครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
งั้นเราสามารถที่จะดื่มนมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กไทยกินนมนะฮะ โอเค
ใช่ครับ
แล้วเราก็ตักน้ำมานะครับ เพราะว่าเราล็อกนะฮะ
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเปล่าต่อยนะฮะ ใช้มือเปล่าที่พระเจ้าให้มา2มือเนี่ยครับ เราก็ต่อยไป
ทำไมคุณต่อยชับผิดปกติจัง
เดี๋ยวผมขอหาไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมสามารถที่จะ survival horror ได้แล้วนะครับ ตอนนี้
อ๋อ เล่นคนเดียว
เอาชีวิตรอดในคืนแรกได้มาแล้วนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะคราฟอะไรต่างๆนานาได้แล้ว
ผมว่ามันง่ายเกินนะ
และนี่ก็คือการเอาชีวิตรอดในคืนแรกของผมนะครับเห็นไหมครับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคผมคราฟดาบก่อน นี่ ก่อนจบนะก่อนปิดรายการเราต้องทำอะไรมันเท่ๆ
ไม่ต้องปิดครับ
โอเค ฮะ
ไม่ต้องปิดครับ ต่อไปเรื่อยๆ
เชี่ย สัตว์ <laughs> โอ้โหเกือบไปแล้วครับตอนนี้นะครับ เอาแล้วกล่องขาวกูกระเด็นเละไปแล้วนะก็ช่างมัน เดี๋ยวนะ ในเมื่อเรามีแอปเปิล6อันใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะกินให้หมด เสร็จแล้วทำไงต่อครับ
หืม
เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ในเมื่อพระเจ้าไม่ยอมไม่ปิดการถ่ายทำเราก็สามารถเล่นต่อไปได้นะโดยที่ไม่ลังเล ยังไงล่ะครับก็ง่ายๆครับตอนแรกเราก็ทำที่ขุด ไอเชีย นี่คือบทลงโทษของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคครับเราสามารถ เอากล่องคราฟมานะฮะกล่องผู้ชายนะแล้วก็โยนไป แล้วก็วางกล่องไว้3อันนะฮะ อย่างนี้นะครับแล้วก็ไม้สติ๊กวางไว้ เราก็สามารถดึงไอ้ อะไร pickaxe นะ pickaxe โอเคแล้วก็ เราจะเจอกับคนยืนอยู่นะฮะจริงๆเราก็อยากจะคุยกับเขานะฮะแต่เราเกลียดนะฮะก็ต่อยแม่งไปครับ นะครับ ต่อยกองค้ามานะครับแล้วก็เก็บเข้าตัวไป จากนั้นเราก็ได้ที่ขุดแร่มานะครับตอนนี้
แล้วคุณไม่ขุดต้นไม้อะ
อ๋อขุดต้นไม้ผมใช้มือเปล่าครับผมเฟลคอนพันได้
อ๋อฝึกวรยุทธ์ว่างั้นไป